เขามี
เอาใหม่
ผมมีพวกเยอะนะ
ก็ต่อให้
ตัวนี้เป็น
เขาเรียกตารางอะไร
มา
ตัวนี้เป็น
หมากรุกเหรอ
ฮอต
ไม่ใช่ไม่ใช่
มา
ตัวนี้เป็นหัวหน้าแก๊งนะ
ไม่หนูต้องเดินให้ทีละช่องทีละช่อง
คัตเตอร์คัตเตอร์สีอะไร
เดี๋ยวปุ๊บออกมา
คัตเตอร์สีดำเหรอ
มา
ใช่
ป้าสีขาว
แล้วมันก็จะกินดี
ไม่ได้ไม่ได้ มันยังไม่มาเข้าถึงตรงนี้ ถึงจะเป็นฮอตได้
ปุ๊บมา
มาดี
มาดิ
เข้ามาดีครับ
เกมนี้ใครจะชนะ
อืมปึ๊บปึ๊บ
ลุ้นลุ้นลุ้น
โดนนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับ
ใครชนะเหลว
โดน
โอ
เลี้ยง
นะครับ
้ย
ใครชนะแล้วซื้อของให้หนึ่งอย่าง
โดนนะครับ โดนนะครับ
มา
โดนนะครับ โดนนะครับ
ครับปกป้อง
ไม่ได้ ได้ไงหนูต้องมานี่ เพราะว่ามันยังไม่เป็นฮอตเออนี่ไง
ปึ๊บ ปึ๊บ
พ่อก็เดินตัวใหม่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ปึ๊บ
ใกล้แล้ว
ปึ๊บ
ใกล้แล้วนะคะเด้อ <gasps> คัตเตอร์เดินตัวใหม่ได้ไหมอ่ะตอนนั้นอยู่ไว้ก่อนได้ไหม
จากนั้นก็ได้เข้ามากินนี่ก็ได้
ข้าวมากินนี่ก็ได้
นี่พ่อก็จะเข้าไปเหมือนกันปึ๊บเอาเขาจะเลือกอาจจะกินฝั่งไหนเขาจะจะกินฝั่งนี้หรือจะกินฝั่งนี้นี่มีสองทางนะ
คัตเตอร์จะทำยังไงทีนี้
กินฝั่งนี้
ไม่ใช่หนูต้องกินฝั่งนี้เผื่อจะเข้าฮอตไง นี่ โอเค
อืม
เอาไปเดี๋ยวพ่อแต่พ่อจะเป็นฮอตแล้ว
ทำไมป๊าป๊าจะชนะ
เข้ามานี่ดิเป็นฮอตแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้พ่อหนีก่อนพ่อจะหนีก่อนนี่ไงพ่อจะหนีดูมันจะทำยังไงจะเอาคุณพ่อได้ไหมโอเค
เสมอกัน
มันจะดักทางเหรอ
เสมอหรือยัง
มันจะดัก
เดี๋ยว
เกมนี้ใครจะแพ้ใครจะร้องไห้
อ๋อ
ใครจะชนะ
จะดักทางใช่ไหม
ฉันไม่อยากดูตอนจบเลย
ดักทางใช่ไหม
ฉันไม่อยากดูคนร้องไห้เลยนะ ปิดเกมดีกว่ากลัวมีคนร้องไห้
อืม